โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม
ครับผมสวัสดีครับ
ฝนตก
จะให้ฝนตกแห่งปี <chuckles>
<laughs> คือผมว่าทำไมเกมมันฝนตกทุกคนอาจจะจอค้างนิดนึงนะครับผมว่าพี่เวฟเนี่ยขอย้ายคนจาก
วัน
Discord ไปอยู่ห้องอัดคลิปก่อน
โอ้
ลืม
มืออาชีพคุณอะ
กูปิดเสียงเกมไปด้วยนะตอนเนี้ย
<chuckles>
เฮ้ยทุกคนคือต่อจาก part ที่แล้วเว้ยคือตอนนี้น่ะพี่เฟรมเขาได้สร้างอันนี้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเหลืออะไรอ่ะ
เหลือซอมบี้ที่มึงฆ่าไป
เนี่ยพี่โทเนี่ยมึงไปสร้างไก่ๆตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
หงุดหงิด
ไม่ฟังไง
กู ไม่รู้ว่ามันอันนี้มันจะได้หรือเปล่านะ
คือ เอาโดนไอ้โง่โดน
เออนั่นแหละ อืม
ไม่โดนมาไม่โดน
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
มึงลงมาอีกทีดิมึงลงมาอีกทีดิ
อะไรวะ
ม
เออึ
งไม่โดนนะฮะมึงไม่โดนเหรอไม่ต้
เย่
องมายุ่งเรียบร้อยตายวิดาบนี่ก็แรงกันแล้วเนี่ยไหนดูซิ
เอ อยิงมันยิงมัน โอเค อยากได้บ้างอะครับ
ในวันที่ฝนตก ไหล
รอรอรอ
ลงที่หน้าต่าง คือ part ที่แล้วเราบอกว่าเราจะไปล่าตัวอะไรนะพี่
เออล่าอินซีแล้วก็จับมันมาเป็น่อาหารเอ้ยไม่ใช่จับอินซี
ใช คือ part ที่แล้วเราบอกว่าเราจะไปหาอินทรีนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เฟรมเขายังสร้างอันนี้ไม่เสร็จสวัสดีพี่ซีพวกเรามาอยู่ที่นี่นานหรือยัง
อืม ใช่ รอไปก่อนรอไปก่อน
อะไอตัวนี้ตัวนั้นคนละตัวกันป่ะหรือว่าตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกัน
นอรู้จักย้ายดีดีพี่รู้จัก่ย้ายรู้จักย้าย
ใช แล้วก็ <chuckles> คือซอมบี้พี่จะย้ายมาแล้วเว้ยแล้วมันตกทะเลไปพี่ก็เลยก็
แล้วตอนไหนมันจะไอ้นี่วะนะมืดหยุดฝนตกเดี๋ยวเราจะรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะทุกคนจนกว่าเราจะสามารถ
น่าจะ มืดแล้ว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 
นอนได้แล้วไปตอนเช้า
น่า น่าจะมืดแล้วมั้งเนี่ยมืดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้คืออะไร SPOR คืออะไรอ่ะปรุงยาได้เหรอ
อะไรคือ SPOR
เอ้า
หึใช่เหรอ
เนี่ยมันมี item ชิ้นหนึ่งไว้พี่มันหล่นมาจากไอ้ตัวนั้นอ่ะ เค
นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
เอ้ยนอนได้นอนได้นอนได้
เออเดี๋ยวไม่ต้องหยุด
ฟ้าร้อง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 สามารถนอนได้ทุกคน
ใช
เดี๋ยวเราจะออกไปตามล่าหานกอินทรีกันนะ
่ ใช่ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าเจ้านกอินทรีเนี่ยก็หาไม่ได้ยากทุกคนแต่ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เวฟมีใยแมงมุมเยอะจังคือผมเอาใยแมงมุมมาเพราะว่าผมจะฟาร์มไอ้นี่ไปทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะจับตัวต่อ
อ่า รู้ได้ไง ความอะไร ไอ อะไรนะไอ อะไรรู้ตาแมงมุมมะ
ผึ้งตัวต่อ ตามแมงมุมใช่เราจะจับตัวต่อทุกคนแต่ว่าระหว่างทางจะไปจับตัวต่อวันนี้เราจะล่าอินทรีให้ได้
อ๋อ เช่ มีหกขวดจะพอจริงๆเหรอเวฟเอาดี
อะไรนะ
หกขวดได้มันพอจริงๆเหรอ
กูมีห้า พี่กูมีห้า
<laughs> โอเค
เฮ้ยเราพยายามขยายแผนที่ออกให้มันดูกว้างๆหน่อยนะพี่เพราะว่าไอ้แผนที่เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราหาเจอส่วนไอ้ฟาร์มตรงเนี้ยเราค่อยมาทำก็ได้ใช่ไหม
อยู่ที่ดวงว่ะ ใช่เดี๋ยวก็ทำสักหน่อยก็ทำก็ได้ไม่ต้องห่วง น่าจะเสร็จแล้วพันหน้า
ซึ่งวันนี้เราจะออกไปตามล่าหาเขาเรียกว่าโอ้โห
เอเซอร์ โอ
นกอินทรีซึ่งเจ้านกอินทรีเนี่ยเขาจะเกิดอยู่ไบโอมโอ้โหไกลเหมือนเราพี่เฟรม
้ เบโอมอะไรอ่ะ
มันจะเกิดอยู่ในไบโอมต้นโอ๊กป่านี่เนี่ยอย่างเช่นภูเขาลูกได้เห็นไหมเห็นมาเป็นเนินแต่ว่าจะต้องมีต้น้ไม้อะไรอย่างเงี้ย
โอ อ๋อแบบเป็นเนินเฉยๆที่ไม่เชิงว่าเป็นภูเขาว่างั้นเถอะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมว่าภูเขาตรงนู้นน่ะเห็นไหม
โอ้เฮ้ยไปดูไปดูเผื่อมีจะได้ไม่ต้องไปไกล
เออเนี่ยมันจะเกิดอยู่ประมาณแบบพื้นที่ประมาณนี้ไว้ทุกคนเห็นไหม
โอ้โหดูมันไปอย่างไกล
คือมันจะเป็นแบบภูเขาโง่ๆแล้วก็จะมีแบบว่าอินทรีเกิดแต่ว่าเขาบอกว่าอินทรีเนี่ยเป็นสัตว์ที่หาตัวค่อนข้างยาก
เฮ้ย
มาก
อ๋อต้นไม้นี่หว่าโอ้ดูว่าอินทรี
โอ้โห คุณว่าเจอไอ้บ้าเลยกูตกใจหมดเลยมาพี่เฟรมตามมา
<laughs> ไหนอ่ะไปทางไหน
ทางป่าละเมาะพี่ทางป่าละเมาะทางป่าละเมาะ
ได้ไปได้ไปได้ไป
เออบินมาบินมาบินมา
เฮ้ยทำไมพี่มองไม่เห็นชื่อเว็บวะ
แบม
โอเคเห็นแล้ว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 
ฮะ โอ้โหมันอยู่ไกลมันจะมองเห็นได้ไงเราตามมาพี่ตามมาตามมาตามมาผม
มองในแมปดูแล้วก็ดูดิมาดูดิตัวอะไรวะเนี่ยดูดิ
อะไร อะไรอะไรมึงอยู่ไหน
เนี่ยตัวคนแคะ
ไหน
เนี่ย
อะไรคือคนแคะไหนไม่มีเลย
มาดูดิเลย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะอ๋อ
โอ้โห มันปาระเบิด
ไอตัวนี้ผมเคยเจอ
โอ้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ย เฮ้ยถึก
เออตายที่ตอบอะไร
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอันนี้นี่มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่สามารถที่จะเอาไปคราฟได้ป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ เอาไปทำอะไรได้เลยเหรอ
โอ้โหกันหลงป้งทำอะไรไมู่ได้ไปเรา
มาด อาหารเปล่า
เดี๋ยวเราจะเดินทางข้ามป่าละเมาะแห่งนี้ไปนะทุกคนพี่เฟรมดู
ใช่
พี่ดูนี่นะ นี่เราไปแบบนี้เลยวู้ฮู้
เย้โอ้โหนไป
วาบเลยเว็บ
ไปเลยไป
เดี๋ยวทำไมมาอยู่ที่เดียวกันเลยวะเดี๋ยวขึ้นมาพี่ขึ้นมา
<laughs> ตกหน้าผาด้วยกันด้วยดิ
คือเราจะไปใหม่ไหมพี่เราจะปาแบบว่าเราจะปาแบบว่าจากเราแบบทาซานไง
เออ ใช่
เราจะปาแบบว่าขึ้นไปที่สูงไงเงี้ยเห็นป่ะต้นไม้
เออเออ <chuckles> เดี๋ยวนะจะตายแล้วจะตายแล้ว
นี่ตามมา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 ขึ้นต้นไม้แบบหาที่สูงไงหาที่สูงมานี่มานี่มานี่เอ้ยนี่ต้นนี้สูงพอปะวะต้นข้างน่าจะสูงกว่าทุกคนแต่ว่า
<chuckles> โอเคไป เออที่สูงกับปลา เดี๋ยวไปใส่ดีกว่า
โอ้โห แค่นี้ก็โคตรสูงแล้วนะ
อะไรวะอะไรวะ ไหนต้นไหนต้นไหน
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเบเด็กขึ้นมาเร็วเออนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ขึ้นมาต้นนี้ขึ้นมา
โอ้สุดยอดโอ้ ได้
เออ
โอ้โห
พี่ เราจะ
เฮ้ย
ยิงไปแบบสูงๆแล้วพี่ปู๊
ชาร์จชาร์จชาร์จ
เราจะมาดูเนี่ยว่าเราสองคนจะไปตกที่เดียวกันหรือเปล่า
อืม เฮ้ยพี่ว่าน่าจะที่เดียวกัน เฮ้ย
<laughs> บนหัว เฮ้ยที่เดียวกันว่ะเก้
เฮ้ย บอกแล้วบอกแล้วองศามันได้
พี่เฟย์ผมเจอจุดโดดใหม่แล้วพี่ตามมาตามมาตามมาพี่ตามมาตามมาตามมาผมเจอจุดโดดใหม่แล้วเออเอ้ยมันมีวิธีนี้มันก็ไปแบบว่าง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ไปไปไป เออ เราก็ยิงขึ้นไปก็ได้ดินี่เนี่ย
ไอ้นี่เดี๋ยวไม่พี่ไปทางไหนอ๋อ
นี่ นี่
ไอ้นี่
แล้วกูลงไงเนี่ย
<laughs>
โอ๊ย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 
เอาติดพิษกูเอาตายตายยัง
<chuckles> เกือบตาย
พี่เห็นต้นนั้นไหมเห็นต้นนั้นไหม
<chuckles> ตอนไหนต้องสูงๆก็ได้
สองต้นแฝดอ่ะสองต้นแฝด
ได้ถึงปะวะ <chuckles> ถึงปะ
กู <laughs> ไม่ถึงระวังตกตายนะอย่าหาว่าไม่เตือนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออแน่แน่แน่ถึงครับผมถึงครับผม
ถึงเหรอเฮ้ยทำไมก็ถึงวะทุกคนทำไมเราไม่ถึงวะ
ถึง แน่นอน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 
เฮ้ยผมกะระยะผิดพี่ผมอาจจะไม่เก่งเรื่องกะระยะก็ได้โธ่ฮึบ
ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงแล้วมาได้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  <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูระยะทางพี่ กูว่าเราวิ่งในทะเลทรายด้วย ไป
ทำไมเออง่ายกว่าเยอะพี่ว่านะ
เพราะว่าผมดูจากแผนที่แล้วเนี่ยไอเส้นทางตรงเนี้ยโคตรยาก
ใช่เหรอพี่
ใช่ยากมากเส้นทางไปเพราะฉะนั้นผมว่าเราวิ่งเส้นทะเลทรายเข้าตรงนี้แล้วก็ตัดไปตรงนี้ด้วยทุกคนน่าจะง่ายกว่า
โอ้เออน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
ตามมาตามมาพี่ตามมาเฮ้ยผมเจอตัวต่อผมเจอตัวต่อ
ไหนเฮ้ย ลองเลี้ยงมาดูลองเลี้ยงมันดู
เฮ้ยกูลองดิกูลองดิผมเจอตัวต่อตัวต่อเนี่ยมันสามารถกัดแมลงตัวอื่นให้กลายเป็นอัมพาตได้นะ
ไม่ใช่ว่ากินทีเดียวหาย ว้าว
ตัวต่อตัวต่ออันน่ามีสองตัวด้วย
มันบินหนีอะ มันบินหนีอะ
เฮ้ยตัวต่อไอพี่เอานี่ไปเอานี่ไปเอาไปคนละ 30ดวงตาเฮ้ยตัวต่อมานี่เลยเร็วเรามีอาหารให้พวกนายกินนะ
ไหนโอ้ โห เออแต่นายหนีเรา
นี่ไงแล้วเนี่ยพี่เราให้ได้เรื่อยๆเลย นี่ไง
เฮ้ยใช่จริงเปล่ามันจะได้จริงเปล่า
กิน กิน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 ได้แล้ว
ว่าไม่ได้
เป็นอันนี้คืออะไรอันนี้คืออยู่นิ่งๆเหรออันนี้คือ
ใช่เหรอ ไม่ได้แล้วเย
บินไปรอบข้างๆอันนี้คือ
่
follow me โอเคเราสามารถทำให้เขาเดินบินตาม เราได้ด้วย
ไปดูดิดูดิดูดิ
<laughs> ดูอะไร
เอ้าทำไมเขาไม่บินตามเลย
พี่คลิกขวาเขายังอ่ะ
ยังอ่ะมันอยู่ที่เดิม
พี่ต้องคลิกขวาเขาด้วยเพื่อแบบว่าให้เขาบินตามให้มันขึ้น้มา
โอ
follow me เฮ้ยเดี๋ยวนะ
follow me
ไอตัวของกูทำไมมันไม่ตามวะ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันไม่ตามวะ follow me เนี่ยเขา follow me ไม่ใช่เหรอ
มันเขียนตรงไหนว่า follow me วะไม่เห็นมี
มันอยู่บนเลเวลเราอะมันจะขึ้นอยู่บนเลเวลเราไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรขึ้นเลยของพี่อะ
คลิกขวาพี่จะจับไม่ได้หรือเปล่า
ทำได้
ใช่ไหม
มันขึ้นหัวใจใช่มันขึ้นหัวใจ
เฮ้ยมันนี่เลยมึงอะไม่ได้ผมควบคุมพี่ไม่ได้เวลาคลิกขวาตัวผมมันจะอยู่นิ่งแต่ว่าทำไมตัวนี้มันไม่ตามกูวะ
เอากูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงอ๋อเนี่ย follow me
เฮ้ยมาตามก่อน มาตามก่อน
นี่ไงโอ้โหดูดิตามแบบติดเลยดูดิ
เร็ว เร็วเธอมาตามเขาก่อนแล้วเธอ
เฮ้ยดูดูดู
คืออันนี้ผมวะทุกคน อันนี้
โอ้คลิกขวาเฉย
มันไม่ใช่อันนี้คือมันปล่อยให้บินบริเวณทำไมตัวกูมันไม่บินตามวะ
ๆมึงดูตัวกูดิมันจะแดกกูอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยตัวผมไม่ตามเลยพี่เฟรม
เออมันหายไปไหนแล้ว
มันบินไปมั่วเลยอ่ะช่างมันแล้วกันพี่ปล่อยมันไปปล่อยมันไปพี่ปล่อยไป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 
เอเด
แล้วไปต่อเลยไอ้กูเจอตัวนี้อีกแล้วป่ะพี่เฟรม
ตัวอะไรตัวอะไร
คนเตี้ย คนแคะพี่ลองมาต่อยพี่ลองมาต่อยให้แมลงสู้ดิพี่ลองมาต่อย
คนแค่ไหน ได้ได้ได้อู้ดูดิมีที
อะไรวะเนี่ย อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยดู จัดดิเพื่อนเพื่อนจัด
แมลงกัดไปลูกป้า
เอา เอา
ไม่เห็นแมลงทำอะไรเลยปะ
เออมึงช่วยอะไรกูบ้าง
ฆ่ามัน
เฮ้ยจัดดิเพื่อน
ฆ่ามัน
เดี๋ยวกูโดนอยู่คนเดียว
ขามันตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยไม่เห็นช่วยเลยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพืชประทัดซอมบี้ป่ะ
ว้าย เออ ไอ้ว่ามันเก่งวะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพืชประทัดซอมอุ้ยแรงแรง
ใช่หรอ นี่แน่น่ารัก
แรงอยู่นะแรงแรงอยู่นะพี่เฟรมแรงอยู่นะอันนี้มันพืชประทัดซอมบี้เนี่ยพี่มันใช่ป่าวะ
ไปค่ะเอา เฮ้ยพี่ฆ่าแมลงตัวเองเออพี่ตีแมลงตัวเอง
ทำไมมันดูโหดร้ายจังวะ
มันเดือดจังวะ
ตายตาย
โอ้พ่อตามมาเออ
ตามมาเร็วตามมาเร็วเราจะไปหาไอ้นี่ได้แล้วทุกคนเราจะพยายามไปหานกอินทรีให้ได้นะเราจะต้องหาอินทรีให้เจอใน
เออเป็นไงล่ะ ง่าย
part นี้ผมหวังว่าเราจะเจออินทรีไม่มากก็น้อยพี่เฟรมตามมาเนี่ย
มันจะเจอหรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยทางไหนทางไหน
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ผมสำรวจมาแล้ว
ได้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 
มึงก็ warp ไปนู่นเลยใช่ไหมแล้วตัวกูไปไหนวะเนี่ย
กูนึกว่าให้ตรงไงนึกว่าให้ตรง
อันนี้บอกว่าตัวกูเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย
เออใช่มั้ง
ทำไมมึงบินซิกแซกซิกแซกอย่างวะนกอินทร
เออมันก็จะตามีเราไปเรื่อยนั่นแหละ
กุ๊ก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 มีหรือเปล่าอินทรีเขาบอกว่าอินทรีจะเกิดแถวที่แซลมอนเกิดด้วยนะ
อืมแถวนี้ แถวแซลมอนเกิดงั้นหรือ
ใช่ว่านกอินทรี
โอ้โหต้องมีแหล่งน้ำ
ทุกคนเห็นนั่นไหม เดี๋ยวเราจะให้พี่เฟรมเข้าไปพิสูจน์พี่เฟรมมานี่เร็ว
นั่นอะไรอ่ะ ว่าแน่ๆ
พี่เห็นปราสาทป่ะ
เออปราสาทอยู่ไหนวะ
เออตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงเลย
ไหนวะ
เออปราสาทมันมีปราสาทอยู่พี่เข้าไปเลย
<laughs> กูเห็นนะม่วงๆอ่ะเดี๋ยว
<laughs> เอ้ยรอดิรอดิ
ไอ้เจ๊สวัสดีเอ้ยเฮ้ยมันกัดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันก็แดกแล้ว แดกแล้ว
พ่อช่วยหน่อย
แดกแล้ว
ลูกกูไม่เห็นช่วยเลยวะ
มันจะกัดแต่แมลงด้วยกันมั้ง
โอ้เอ๊ะเรากัดวัวกัดวัวบัว
วัวมันก็ไม่กัดอ่ะไอ้ยกัดว่ะ
เฮ้ยกัดว่ะเค
ไอ้เค
เป็นไง
ล่าวัวว่ะ
ไม่ไอตัวนั้นน่ะมันจะฆ่ากูอีกแล้วมันไม่กัด
มันโง่พี่มันโง่ตามมาตามมาตามมา
โกโก้
เราจะเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอสิ่งเล็กๆไอ้นี่กูจะปาแล้วพี่กูจะปา
ปา
ฟิว
ไป
วับไปเลยมาแล้วที่เดียวกันปะวะ
เอาเลย ทิ้งโอเค เฮ้ยอะไรครับอะไรครับ
เฮ้ย ไอ้พวกอยู่ข้างหลังอะครับปลาไม่ไกลอะครับกระจอกมากเลยอะโอ้โหดูดูดูน้องดูดูดู
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับ เฮ้ย แล้วสัตว์พี่อ่ะ
ไม่รู้พี่ตามมาเลย
มันไม่ตามพี่เอามาละบาส
ปลามาตรงมาข้างหน้าเรื่อยๆพี่เฟรมตรงมาข้างหน้าอีก
ได้ได้ได้ ได้ได้ไปนึง
เร็วเข้า let's go เขาบอกว่าเสียงนกอินทรีมันจะมีด้วยนะเว้ยผมจะปรับเสียงไว้เยอะๆแล้วกัน
จี้จี้
มันน่าจะมีเสียงนกอินทรีเดินตรงมาไม่เดินมา
เฮ้ยมีแซลมอนเพียบเลยแถวเนี้ย
เออไหนอ๋อแต่ว่ามันไม่มีภูเขาอ่ะ
นี่แถวเนี้ยในแมปในแมป
มันไม่มีภูเขาอ่ะกลัวเนี่ยมันมีภูเขาอยู่ข้างหน้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมเจอภูเขาอยู่ข้างหน้าว่ะอาจจะมีอินทรีเกิดก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยในแมปพี่เห็นตัวอะไรไม่รู้อะ เห็น
กุ๊ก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 ขอหน่อยได้ไหมอินทรีเราอยากเจอพวกนายสักตัวสองตัวก็ยังดีอย่างอินทรี
อ๋อไม่ใช่ เออ ใช่อยากเจอ
เรามีอาหารสุดโปรดให้นายนะเพื่อน
โอ้หมาป่าเพียบเลย
ไรวี่แวว ไรพี่แมวอินซีบ้าง
ใช่
อินซีจ๋าอินซีอยู่ไหนจ้ามันไม่มีเลยว่ะพี่เราหาไม่เจอมันมีหมู่บ้านว่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแวะหมู่บ้านก่อนดีไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเราจะนอนหมู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวเราจะจำทางกลับบ้านไม่ได้
นอนก่อน ทำไมเออ เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราเผื่อเราไปไกลแล้วมึงจะวาร์ปกลับบ้านไม่ได้นะเนี่ยทุกคนเหมือนกับว่าไอ้เจ้าอินทรีมันน่าจะเกิดอยู่ไบโอมแบบประมาณเนี้ยเห็นไหมทุกคนคือแบบมันจะเป็นแบบภูเขาแล้วก็จะเป็นเนินๆขึ้นหน่อย
อืม ใช่
อินทรีเขาจะเกิดอยู่บริเวณนี้แหละเนี่ยบริเวณภูเขา
ไปเจอหมี
เจออะไรไหม
เจอหมี
เจออินทรีเปล่าหรือว่าเราต้องอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งให้อินทรีเขาเกิดก่อน
ใช่ให้มันสปอน
ผมว่าหรือว่าเราต้องเอาไปตามหาเรื่อยๆทุกคนว่าอินทรีมันก็เป็นสัตว์ชนิดที่หายากมากชนิดหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ <chuckles> เอ้ยทำไรอ่ะ
อะไร
<chuckles>
อะไรครับอะไรครับอะไรครับผมหาอินทรีผมหาอินทรีโอ้โหผมจะเอาอินทรีมาอวดคุณอ่ะคุณรู้ตัวมั้ยเนี่ย
ทำไรอะ เย้ย โอ้ยผมจะเจอก่อนนะเด
เฮ้ยผมจะเจอก่อนเพราะอะไรรู้เปล่า
อืมทำไมวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่ไงอยู่ข้างบน
ไหนไหนนี่ไงผมจะเจอก่อนเพราะนี่ไง
เคมี night vision
<laughs> กูมีปีก
โอ้โหมีทั้งปีกทั้ง
กูมีปีกพี่เฟรม
night vision
กูว่าเอ้ยผมจะมาเปิด
แย่
map ให้ก่อนเฉยๆ
อ๋อ
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
ไอ้อะไรข้างหน้าที่มันมีปีกใหญ่ๆน่ะ
เปิด เอาดีๆไอ้นั่นเปล่าแมลงสาบเปล่า
เห็นป่ะเห็น minimap ป่ะ โอ้แมลงสาบก็เดือ
ใช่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 
เฮ้ย แค่โอ้โหมันฆ่าแมงมุมอัตโนมัติว่ะ
นี่ใช่ใช่ตัวนั้นมันน่าจะกัดแมงมุมพี่ ไหนดูซิว่าบริเวณนี้มีอินซีหรือเปล่าเนี่ยมันก็ขึ้นในแมปเยอะนะเว้ยพี่ว่ามันมีสัตว์เกิดเยอะอะ
เคโดน กูเจอแต่เห็นแมลงวันบินอยู่นะ <chuckles> มันใช่ไหมล่ะเวฟ
<laughs> กูเจอแต่อะไรไม่รู้เจอตุ่นปากเป็ดด้วยป่ะ ตุ่นปากเป็ดก็มีเนี่ยมันจะเกิดบริเวณอย่างเงี้ยทุกคน
เก้ เออใช่
อินทรีสังเกตในแผนที่นะแต่ตอนนี้เรายังไม่เจออินทรีแม้แต่ตัวเดียวเลยว่ะ
อืม
เฮ้ยหรือว่ามันหายากจริงวะพี่เขาบอกว่ามันหายากมากอะ
อื ม
นกอินทรีจ๋า
หรือว่าเราหาผิดที่เปล่า
พี่มาแล้วจ้าพี่เฟรมตรงมาเลยนะเว้ยพี่ปลาตรงมาเรื่อยๆเลยนะ
ปาดตรงไปเรื่อยแล้ว
อะไร
<chuckles> อยู่ไหนวะ <laughs>
เฮ้ยปลาตรงมาเรื่อยๆดิ
เออปาไปทางไหน <chuckles>
นี่พี่ผมมาข้างหน้าเลยผมมาเรื่อยๆเลยตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆก็เถอะเฮ้ยหรือว่ามันเกิดตรงนี้วะทุกคน
ได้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  ตรงไหนวะ
ตรงนี้น่าจะเป็นภูเขามากที่สุดแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพิมพ์พิกัดให้
มืดจัด
นี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว
ได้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  โอ้แหลก
ลืมใส่ลบ
อุ้ย 2,000
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
2,800เค 2,800 ว่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณที่น่าจะเป็นภูเขามากที่สุดแล้วมั้ง
โอ
เอ้ยมีแนว้โน้มพี่มีแนวโน้มอินซี
มีแนวโน้มก็คือ
อินซีจ๋าอยู่ไหนจ๋าขอไม้เจอตัวหน่อยเร็ว
มันไป2,800กูเพิ่งอยู่2,000เป๊ะๆ <chuckles>
เร็วอินซีเร็วเนี่ยเราช้าพี่เฟรมโอ
ไม่ได้เจ้อ
จักช้าเนี่ยวะ อินซีจ๋ากูหามึงในแผนที่นานแล้วมึงกูยังไม่เจอมึงเลยอินซี
ไหนวะ เอ้ยพาไป เออใช่
ปิ้วเฮ้ยเจอหมีปะ มันไม่น่าจะทำอะไรเราใช่ไหมหมี
เอาหมี เราเอาหมีก่อนไหม
นั่นดูสิ อินซีน้อยหรือว่าเราต้องใช้ปีกวะพี่มันมาบินหาจะง่ายกว่าไหม
มันจะบินอยู่บนฟ้าเหรออินซีอ่ะ
ไม่มันจะอยู่ตามพื้นแหละเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ปีกบินล่อนหาผมว่ามันจะหาง่ายกว่าไหม
โอ้อย่าว่าเราดิใช้ได้คนเดียวเราอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเราก็กลับบ้านไปทำปีกดิวะโอ้โถ
<laughs> เออทำได้เออ
กลับได้กลับบ้านไปทำปีกอ่ะ
ทำได้เออ
ได้สักหน่อยปะล่ะ
นี่เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวช่วย
เฮ้ยไปเจออะไรไม่รู้เนี่ย
เอาดี
โอ้อีกา
โอ้โถ กูว่าแบบอุตส่าห์เป็นเด็กมีปมขี้ฉาโอ้โถกูว่าดีใจว่าแบบกูจะได้อิจฉาคนไปฆ่าอินทรีมันตาย
<laughs> ดีใจเรื่องอะไรดีใจเรื่องอะไร เออ มึงบ้าแล้วใครสิ
เนี่ยพี่เฟรมมันไม่เจอหัวเราต้องไปทำปีกว่ะพี่
ใช่ดูดิ
กลับบ้านไปทำปีกไหม
ทำปีกหรือทำไอ้ทำนี่หรือว่าทำอะไรทำไอ้นี่ปะ อะไรนะ
ทำอะไร
อันนั่นไงไอ้ไม่กวาดไม่กวาด
ไม่กวาดหรอไม่กวาดรู้สึกว่ามันช้า
โอ้ต้องทำปีกเหรอปีกมันทำได้เหรอ
ว่าปีกคุ้มกว่าผมหาให้ได้ปีกอ่ะ
โอเค ไอ้จัดไป
เอาปะ
กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่าทุกคน
ปะงั้นตอนนี้เราหาอีซีไม่เจองั้นผมว่าเรากลับบ้านมาทำปีกก่อนดีกว่าทุกคนผมว่าน่าจะเป็น
ใช่ พี่สันนิษฐานน่ะมีน่าจะมีอีกที่หนึ่งเว้ยตรงที่เราไปอ่ะตรงที่เราไปอ่ะที่มันสูงๆอ่ะ
ที่ไหน โอ้ ว่ะ
ใช่
ขี้ลืมไปเลยไปนึงผมหาหนังสือคงทนอ่ะหนังสือคงทนแล้วก็จะต้องซื้อไอ้นี่ด้วยทุกคนซ่อมแซม พี่เฟรมเอาอ้อย
เย้ยซื้อซ่อมแซมว่ะ
ไปขายได้นะพี่เนี่ยอ้อยอยู่นี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาอ้อยไปขายได้นะเพราะว่าผมมีอ้อยพี่เยอะเลยแล้วก็ไปซื้อ
แป๊บนึง เย้ย
ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเอาเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้
ไว้ได้ โอเคไป
<laughs> ไม่ยากหรอกนะหลังจากที่เรามีปีกอันนึงแล้วเราก็เฮ้ย
เรารวยมาก
โอ้ซ่อมแซม38ไอ้เหี้ยโคตรแพงเลย
แพงจัด
มีซ่อมแซมแบบถูกๆไหมครับแบบโปรโมชั่นลดราคาพิเศษอย่างเงี้ย
เออ NPC ไม่น่ามี
36
เฮ้ย
อ่ะ
สาวกก็ถือว่าโอเคนะ
36ก็36วะอ่ะซื้อมาแล้ว 36โอ้ลดให้กู 2 เม็ด
เออ ไปต่อเขาเยอะ
ลดให้กู2เม็ดครับขอบคุณมากครับเอาพี่เฟรมเอาไปพี่
<chuckles> สาวกถือว่าเยอะอยู่ แป๊บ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 
ปิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวพวกกูเอานี่ไปข้างหลังนะ
โยนมาโยนมา ได้
นี่แล้วเราก็จะมาทำการ enchant ทุกคนใส่เป็นซ่อมแซมแล้วก็ตามด้วยคงทนเนี่ยเพื่อที่จะให้ปีกเราเนี่ยไม่พังง่าย
ไง เนี่ย ว้าว
แล้วก็เราจะต้องไปฟาร์มดินปืนด้วยแต่ว่าฟาร์มที่ปั๊มดินปืนเนี่ยทำง่ายพี่กูทำเป็น มึงจะเอาเยอะขนาดไหน
ใช่เหรอทำยังไงทำยังไงวะ
ผมเคยทำแล้วในซีรีส์หนูอะ
เย่ใช่เปล่า
ดินปืนแม่งแบบอย่างกระเสกอะ
คนละเวอร์ชันเปล่าเวฟคนละเวอร์ชัน
ทำได้มันเวอร์ชันเดียวกัน
อืม <chuckles>
ทำได้
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เชื่อเซียนเดี๋ยววะเชื่อเซียนเดี๋ยววะ
เซียนเวฟเขาอะ
บอกเลยว่า creeper เนี่ย เกิดแบบ เป็นเรือ
โอ้โหเกิดแบบ
โอ้โห เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมไปหานี่พี่เฟรมก่อนทุกคนเราต้องไปหาคือว่าปีก
ใช้ไม่ทันเลยใช่ไหม ได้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 
เราต้องไปหาปีกให้พี่เฟรมเพราะว่าพี่เฟรมไม่มีปีกกระจอกอะทุกคนอย่างนี้แหละ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับผมผิดอะไรเนี่ย
อ่อนแอปีกไม่มีดูดิ
เอ เอ้ยเดี๋ยวก็มีแป๊บเดียว
ใช้แต่แบบ ไม้กวาดมันช้าโธ
โอ้โดมันของแบบเกมให้มา
่ ผมไม่อยากจะใช้ไม้กวาดเท่าไหร่มันช้าทุกคนคือเวลาเราบินแล้วแบบมันช้ามากเอ้ยเราลองบินไปตรงอันนั้นก็ดีนะเว้ยเวลาเราได้ปีกมาแล้วสองคนแล้ว
คนช้า โอ้โทษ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 
พี่หาหนังสือคงทนแล้วก็ไอ้นั่นไว้นะ
เอ
เดี๋ยวผมมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่หาให้
หาไม่พี่ต้องหาให้ตัวเองไม่ต้องมาหาให้ผม หา
ได้ได้ได้
กูมีแล้ว หาคงทนอะใส่ตัวเองไปก่อนตอนเนี้ย
<chuckles>
ไป let's go ทุกคนเราจะไปหาปีกแต่ตอนนี้เราต้องปิดเสียง
ไป
monster ที่เป็นมิตรเพราะว่าเราจะมาเอาเลเวลซ่อมแซมปีกเราว่าปีกเราจะพังแล้ว
ไปด
แล้วก็เรามีผู้แค่40อันไม่แน่ใจว่าจะไปพอหรือเปล่านะสำหรับการไปหาปีกให้พี่เฟรม
ู เดี๋ยวค่อยปั๊มเดี๋ยวค่อยมาปั๊ม
นี่ดูซิว่าเรามีเดี๋ยวเราค่อยไปปั๊มก็ได้
ใช่
เปลวไฟอัคนีพิฆาตเรามีคงทนมั้งทุกคนคงทนที่
แพงจังว่าคงทนโอ้
คงทนมันมีหนังสือคงทนอยู่ในบ้านนะ
ใช่มันมีอยู่พี่เห็นจำได้ของพี่
ใช่เปล่า <laughs> เดี๋ยว กูเอามาแต่โลกมังกร
<laughs> อืมคิดไปเองเราอะคิดไปเอง
มันใช่เหรอมันของพี่เนี่ยกูคัดค้านมากเลยคำเนี้ย
เออพี่เก็บไว้ เก็บไว้อยู่
ของพี่ดูของพี่ไปเจอไหนวะไปเจอไหนอะ
<chuckles>
ตั้งแต่ไอตอน live stream แล้วนะ ทุกคนหลายคนถ้าเกิดว่าได้ดู live stream พี่เฟรมเนี่ยผมไปดูเขาเลยคือกูโยนเนื้อที่กูเผามาแต่บ้านหาว่ากูไปขโมยอย่างทุกคนดูดิ
โคตรแย่เลย <chuckles>
ทุเรศมากเลยอะ ทุเรศชิบหายเลยอะโธ
มึงกูเผาไว้แล้วมึงไปเอามา
่ โอ้คิดว่าผมจะไม่มีอ่ะกูมีโต๊ะ
โอ้
enchant แล้วพี่แล้วมึงคิดว่ากูฆ่าวัวไปกี่ตัว
ให้กูก็มี
โอ้โธ่เนี่ยขี้ตู่เนี่ยเด็กขี้จ๋า
เด็ก
เนี่ยมึงมีปมเหมือนกูเนี่ย ไป let's go
เออมีเยอะกว่าไม่ได้ไง
เฮ้ยตัวอ๋อพวกนี้เราเจอไปแล้วด้วยว่ะไปเราจะหาเรือเหาะ
มันคือดาบอะไรวะเนี่ย
พยายามหาเรือเหาะเรือเหาะเรือเหาะ
ไอ อา
ไหนดูซิมันจะมีเรือเหาะหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าเวลาเรามี item warp กลับนี่คือแบบ
ใช่
มันชิลมากอะเราไปไกลเท่าไหร่ก็ได้อะ
อืมเราจะไปกันไหนก็ได้ชิวๆแหละ
มันเราจะไปไหนก็ได้แบบมันรู้สึกชิลมากเลยว่ะทุกคนนี่บิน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 
ชิว จัด
เนี่ยเจอแล้ว
เฮ้ยมึงเร็วเกิน <chuckles>
โอ้ ง่ายโพด
<chuckles> ไปปุ๊บเจอปั๊บเลยดวงดีไปไหนเนี่ย
โอ้โหมันง่ายโพดพี่เฟสมันง่ายโพดไอ้มันง่ายโพด
เออง่ายเกินไป
โอ้โหมันง่ายเกินง่ายเกินมึงโผล่สิมึงโผล่สิ ผมมีเสื้อเกราะ
โอเคแล้วก็
คำสาปแห่งการสูญหายสนใจเอาไหม
เออเอาเอ้ย เออดีป่ะดีป่ะเอามาเลยก็ได้
เขาป้องกัน3โง่ๆไม่มีอะไรหรอก
เออเอามาเลยก็ได้
แล้วก็มีพลั่วก็คำสาปเป็นการสูญหายเหมือนกันถ้าเกิดว่าพี่ตายมันก็หายไปเลยแค่นั้นแหละ
<chuckles> กูยิ่งตายบ่อย
เฮ้ยมาแล้วพี่เฟรมเดี๋ยว
<laughs> เอาหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่ไม่
ฮะ
no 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 no
อะไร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 
คือผมจะไฟกับไอ้ตัวนั้นพี่ผมจะไฟกับไอ้ตัวนั้นผมจะไฟกับไอ้ตัวนั้น
ตัวไหนวะ โอ้ตัวยักษ์เหรอตัวยักษ์เหรอ เย่
ตาย พี่
มึงไหวได้ไงวะ
โคตรกระจอก
ไอเออ
เจอฟาดดีแบบบัวบะบัวบะตายภายในเสี้ยววิตาย
โอ้มันเก่งมากเลยนะเว้ยบัวบะทีได้เหรอวะ
ไม่สู้เฮ้ยผมได้นี่มา อุ้ยได้เพชรมาเต็มเลยได้ pickaxe ซ่อมแซมด้วย
ได้อะไรได้อะไร ใช่เหรอ ว้าว
เอ้ยได้อะไรอะ
จะได้ดียังวะ
เบเบด พี่เฟรมผมได้เบเบด
<chuckles> เอาทำไมไปเบด
ผมได้เบเบดพี่ คืออะไรอะทุกคน
<chuckles> เอาทำไม เออไปเบดคืออะไรอ่ะ
มัน เบเบดคืออะไรอะ
เป็นของพิเศษเหรอ
มันไม่รู้ว่ามันเป็นเบเบดอะเฮ้ยมันคืออะไรวะ
เบเบด เฮ้ยลองมาลองมา
มันเป็น item กดใช้เหรอ เบเบดเฮ้ยมันคืออะไรอะทุกคนช่วยแปลหน่อยได้ไหมอะเอ้ย item มันเท่มาก
เออใครแปลได้แปลให้หน่อย
อันนี้เป็น diamond เนี่ยทุกคนมี pickaxe ซ่อมแซมเอาไปฝากพี่เฟรมด้วยนะแล้วก็
แย่ เป็นเสื่อม
มีเป็น
มันคืออะไร
ต้องเอาไปให้พี่เฟรมหน่อยเขาแย่งผมอ่ะทุกคนคือเขาเป็นเด็กมีปมอ่ะ
แย่งอะไรแย่งอะไรแย่ง
นี่ อยากรู้ไหมคุณแย่งอะไร
แย่งอะไร
นี่
โอ้ยพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
ไอ้ของกูใช่เปล่า
ไม่เนี่ยมาดูในกล่องดิเนี่ยมี3 อันเลยเนี่ย <chuckles>
อ๋ออันนี้ปีกอันนี้ปีกอันนี้ปีก
เออ
อันนี้ปีกอันนี้เบเบด อันนี้เบเบดอันนี้หมวกเพิ่มอีกพีมี2ใบอันนึงของพี่อันนึงผมแล้วก็มี
ไหนเบเบด ไหนเบเบด ไอ้เบเบดอะไรอ่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์พวกนี้ให้แล้วก็มี pickaxe ซ่อมแซมให้แล้วก็แค่นี้แหละมีให้แค่นี้แหละหมดแล้ว
โอ้ เบเบดเป็นของวิเศษ
ใช่เบเบดไม่รู้ทำอะไรได้นะแต่ว่าเบเบดก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
น่าจะทำอะไรได้ไม่อยากรู้ไหมทำไมผมถึงคิดว่าดี
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทำไมวะ
มันเท่
แค่ <chuckles> แค่เนี้ยนะ <chuckles>
<laughs> มันเท่ก็มันเท่กูทำไงวะ
แค่เนี้ยนะ โน
เดี๋ยวนะบ้านเรามีดินปืนเยอะป่าวะทุกคนดินปืน
จะบอกโอเค
DC แต่ดินปืนคอมอน
ไอ้คงทนในนี้มีอยู่หนึ่งเล่มนะตรงเนี้ยของพี่เองอ่ะของพี่เอง
เอาไปยัง
ยังเนี่ยอยู่นี่เนี่ยในกล่องเนี่ย
เอาไปใช้เลยพี่เอาไปใช้อันนั้นอาจจะของพี่
พี่มีแล้วพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
ผมก็มีแล้ว เนี่ยแม่ตู่
เฮ้ย พี่มีของ
ขี้ตู่แล้วเกิน
เฮ้ย <chuckles> ตกใจหมด <chuckles>
อ๋อ ไอ้พัง เฮ้ยมันไม่มีดินปืนเลยเหรอจริงดิบ้านเราอะ
ใจ มี
หมดแล้ว
เฮ้ยหมดได้ไง <chuckles> ใช้หมด
เกินดินปืนบ้านหมดแล้ว
โอ้โหใช้โคตรเปลืองเลยบ้านเราเนี่ย
เอ้ยผมว่าเราทำหีบส่วนตัวกูไว้ดีกว่าเวลากูจะเก็บแบบ pickaxe ของกูอะไรเงี้ย
เฮ้ยอะไรครับเราไม่แยกกันสิเราใช้ด้วยกัน
ไม่อันนี้ของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนตัวคุณจะมาใช้แปรงสีฟันอันเดียวผมได้ไงคุณบ้าหรือเปล่า
อ๋อ เดี๋ยว
โอ้โธ่
<chuckles> กูใส่ปีกไป <chuckles> กูจะเพิ่ม20
โอ้โหโอ้จบแล้ว มึงเหลือเท่าไหร่นะ
เออมันต้องใช้เวล20อ่ะไอเออ่ะ
โอ้ยโอ้ยไอ้นั่นน่ะมันต้องใช้เลเวล20
ใช่โอ้โหดูดิมีเวล9เอง <chuckles>
โอ้ยจบแล้วทุกคน
เออ
จบแล้ว
อดเล่น
กูหาปีกให้ปุ๊บใช้ไม่ได้
ไป
โอ้ my god <laughs> oh my god
ไม่กันเราต้องไปฟาร์มนี่ด้วยไปฟาร์มดินปืนก่อนเออถึงจะไปได้
เบิดคำสีเบา พี่เฟรมอยากได้ EXP ดีๆป่ะพี่
เออได้ที่ไหนครับ
แลกของ NPC ได้เหมือนกัน
เออว่ะ
ทำฟาร์มแลกของ NPC ได้เหมือนกันมีไปไล่แลกเลย
เจ๋ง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  เออว่ะ เออเนี่ยอ้อยเพียบเลยเนี่ยของพี่
นั่นแหละเอาอ้อยไปไล่แต่ส่วนเราเนี่ยทุกคนถามว่าเราจะทำอะไรเดี๋ยวเรามานั่งเผาหินดีกว่าผมว่าตอนนี้พี่เวฟเนี่ยต้องการหินไปทำเขาเรียกว่า
เออ เออ เอ๊ ทำอะไรอ่ะ
ที่ปั๊มดินปืน
อ๋อปั๊ม creeper เหรอ เย
ใช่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 
่ เออเราจะได้ดูเป็นขวัญตา
คือเราต้องการที่ปั๊มดินปืนนะทุกคนถามว่าเราจะเอาดินปืนไปทำพระแสงเลเซอร์อะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ในการบินไง
อ๋อ
ไม่กวาดมันช้าไม่ชอบ ไม่กวาดแบบลีลาแบบกว่าจะบินก็จะแบบโอ้เสียเวลาเราใช้แบบนี้แหละง่าย
ไม่ชอบไม้กวาด ลีลา เอ๊ะเลเวล เลเวลเลเวลเลเวล
ง่ายดิอันนี้ก็เผาไปเลย มันคือประชากรหินของเรานะทุกคนนะ
สิบ เย
ซึ่งเราจะทำกี่ชั้นเนี่ยพี่
เออทำประมาณสักพอเว็บว่ามันเท่าไหร่ถึงจะดีอะ
ประมาณสัก10ชั้นก็ได้10ชั้นน่ะ
<chuckles> มึงทำให้ใครไปอยู่10ชั้น
<laughs> เฮ้ยแต่มันอยู่ได้จริง10ชั้นน่ะ
<chuckles>
รวยเลยเศรษฐีใหม่อ่ะบอกเลย
โอ้มันก็เศรษฐีเกินไป <chuckles>
โอ้ยมึงได้เป็นแบบดินปืนทำทีระเบิดนรกได้เลยอ่ะพี่จริง
เออ เอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พี่ได้เซ็ตทั้งตัวเลย
คือว่ะก็ดีนะเว้ย10ชั้นนี่แหละเริ่มมีกำลังใจ
นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมมาเราจะได้ทำชุดเกราะไอ้นี่ไงทั้งตัวเลย
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ เฮ้ยไอ้แล้วไอ้นี่อยู่ไหนไม้กวาดอะไม้กวาดมีปะ
ไม่กวาดโดนวานแดกไปแล้ว
ยืมหน่อย <chuckles> แล้วกูจะไปเก็บเวลยังไงวะเนี่ย <chuckles>
ไหวเฮียจะไปเก็บเวลไงวะ
กูจะปั๊มเวลไงวะ
กูลืมเลยว่ะพี่
<chuckles> ไปแล้ว
หรือว่าเราจะต้องไปหานี่ให้วะ
<chuckles>
เดี๋ยวไปหานี่ก็ได้เดี๋ยวผมไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะแก๊สน้ำตา
อะไรนะ อ๋อเออก็ดีดีดีพี่ว่าดีเหมือนกัน
น้ำตาแก๊สน้ำตาแก๊สน้ำตาแก๊สเดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาให้
ใช่
ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมเวียกับพี่เฟรมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว
ใช่
part หน้าเราจะมานั่งสร้างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าที่ปั๊มดินปืนกัน
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้
ใช่อะไร
ต่อเราหายไปไหนแล้ววะเนี่ย <chuckles> ต่อลูกพ่อ
มันน่าจะตายไปแล้วพี่ใช่ต่อมันไม่เหลือแล้ว
<chuckles> ต่อลูกพ่อ <chuckles>
แล้วก็เราจะรอให้พี่เฟรมเขาทำโอ้ไอ้เหี้ยกูหมดคำจะพูดใส่ปีกไปได้โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วลากัน
เออ เออ ลาก่อนครับ
ไปเวลให้ตันเลยนะมึงอ่ะไปเวลให้ตันเลยนะ
<chuckles>
เสียเวลาชิบหายเลย